สบายดีพี่นอ้อ <c> ง <oughs> สบายดีสูบงสุบอ,อนยินดีต้อนรับกลับสู่ซ่องบบาไก่ด้วยพี่นอ้องเมื่อน,นี้กะเฮากันได้ส้อมแป้งเพื่อนเฮาเรียบร้อยเนาะพี่นอ้องขอบใจนายสางเพื่อเนาะเทะเลขาเสียหายเลยอ่ะเพราะทั้งมึนแล้วก็ส้อมนำ้ำไม<อ>่ผิดก็ได้เหรอนั่งพีดคนแย่รายเป็นไหนจอ,ไอไน cả leo vâng cậu leo té nó ai không họ học bỏ chắc cái gắn là ai lẽ

มเยอะกว่าเลยอันนี้มันเพิ่มมาต่อกันเลยหนึ่งสองสามสี่สี่อ่ะนมาส่งคนอ่ะขอหายสีปัญหาไออ่ขอบใจเพิ่นอ่าร่อยรอยรับห่อขอบใจไร้ห่อขอบใจเพิ่นเลยขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ยร่อยรอยมาเห็ดแต่เพิ่นกระสันเร็จแล้วบาทนี้นะขอบใจกันร้อยรอยขอบใจเฮียกันหอ มาใกลพี่น้อเลยเมืองเมืองก่นเมืองเดียวกันเมืองเดียวกันบ่ใกล้น้อใกล้เลยมาบ้านคำแหงพี่น่อคนลสนเมืองไปขอบใจนั่นเดี๋ยวมีโอกาสหนาเดียวที่เอินใช่เกมีบริการอีกเวลาว่า มันก็เลยวมบุกต่อนั้นนี่เขาก็เล่จะบุกอยู่บ้านนี่กระตัวค่างนั้นเนี่ยแต่ตัวไล่นะเขาจะไปคุมโมไลเดี๋ยวนี้อ๋อหด่อยาะไล่เขาแล้วนี่ก็ะเดนมาติดเนี่ยไล่กระบ้าอะไรไป็นพวกเจ๊อืมเปนกระเฮ็ดจบมาแต่พวกที่กันเนาะเฮ็ดจบมาแต่เก่งขันเออไปกันมาเปิดอาชีพอยู่บ้านเลยอืมงานไปกันไล่ได้อ่ได้บ่ลองเบิ่งอ่ะ ลเลอามึงเนอลอามึงเนอมาลอามึงเมือ่อไรพี่นอ้องไอ้คุณเมื่อไหร่ล่ะส,สมบูรณ์ล่ะเยี๋ยมาพี่แล้วจะพาพี่น้องเบิง่งหอมๆแลกหกัหกเฮาบทท่านอะไรไหน,นบทท่านล่ะเ,เก็บกวาดพี่น้องเลยเดี๋ยวเฮาเก็บกวาดแล้วก่อนเอาจังสีอันนี้อีกบบนี้นฮะ บริการทาสีบ้านฮ้าก็เลี้วมันนี้พี่น้องเดี๋ยวทาราเก็บอย่าพึ่งหว่ากันเด้อพี่น,อน้องเออทาระอาไมคือเฮาให้เบ่งดอบลเพื่อนก่อนเนาะฟูข้างบนนำพี่มงงกนต้องมี ก่อนอื่นกะไก่ขอบใจอ้ายลายเด้อที่เห็ดห้คขอบครัวข้องนอกเนาะคือว่าขอบครัวข้องไก่แหละได้มีหอยยิมแบบชดเ่นไห้แล้วก็มีความสุขแล้วก็ไก่กับโบโห่สีขอบใจไห่เนาะแต่คำขอบใจกะกะหลายคนกะสีว่าคือกันกับไก่เนาะพี่เนาะ แต่ก็ถูกข้ามถือว่าออกไปกะไก่ว่าออกจากใจเรื่าความหักความขลบของเอ่ห้องอ้ายหองไก่แหละไออ้ายอขาแต่อ่ะไยเดี๋ยวไก่ที่พาถึงรลบๆอเลยพี่น้องพ <c oughs> อสิเป็น,ใน,ในยั่ไงดรอบเพื่อนรถดเลยข้างล่างเสิเป็นบรรยากาศแบบหัวส่วนพี่นออ้องตรงหน้าอันนี้ก็สิเป็นตุ่มใสายกุ้งพี่น้อง ต้มใส่กุ้งแห่นบังแม็กไปใส่หมดแล้วด้านลังกับซมี่สดหม้อใส่ขูดใจของไก่นี่แบบอีนอกและด้านอีกสิแล้วเซ็จที่ที่เรียบร้อยยัางโมดูว่าทีเอาซีได้เนอะแบบนี้ถาแค่ซีบบดนี้เรียบบ่พี่นอ้องงามบา่ไก่ถึงใจ ถึงใจอะไรพอใจอะไรแหละไก่ก็เลยให้ทิพกะเจ้าไปไอหาล่อยห้ทิพกะเจ้าไปหาล่อยไก่พอใจเนาะข <c oughs> ้าจเจ้าเห็ดละเอียดข้าจเจ้าเห็ดงามไก่หมัก มักมักมักในสางคุณนี้ซองพอลูกนี่มักอรพี่น้องเพิ่นเห็ดแบบละเอียดแล้ว่ายน้ำมองเห็นว่าไก่ทีมาเบิ่งในในไก่ได้ไก่ตดฉอบเบิ่งแล้วพี่น้องตรวจสอบเบิ้งบดแล้วเป็นเห็ดขักไอ้นี่เขาผู้ใดสนใจอยากเห็ดเคลื่อนกะอยากได้สางคุณนี้กะปอกไก่ได้เด้อพี่น้องนับแต่บ้านเป็นเห็ดตัวอย่างเป็นเห็ดถือเป็นสั่งกัน เห็ดบ้านเห็ดวงกบคายเนาะอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นเป็นสั่งด้วยจะบากเครื่องมือแบบได้มีเบิดมีขบเบิดตั้งแต่นี่หน่อยห้าใหญ่มีเบิดเพราะว่าเพิ่นเป็นนายสั่งแบบมืออาชีพเลยนะพี่เนาะเพิ่นเห็ดส่งคนเวียงจันทร์ผู้ใดเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์เออเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ราคากับกันเองพี่เนาะเบาแพงคืออันนี้แหละเพิ่นติดบ้านไห่ไก่เนาะเพิ่นติดขีบดะอันนี้ กี่บาเจ็ดสิบาทเองกีบหน่อยนะประตูหน้าต่างนะแล้วประตูใหญ่นะบ้านใหญ่นะกีบละสองร้อยแปดสิบบนิแพงพี่น,อน้องนลิตนะราคากะพอฟังแล้วก็ไก่จึงพอใจเนาะไก่ก็เลยหายติดไปบอกแพงก็าพายามเปรียบเทียบกับคือว่าเนานะแพงได้กับไก่กับถ้าไก่มีกําลังพอนะ่อไก่ก็หายได้ถ้าไก่พอใจ ถ้าถ้าไกา่บัพอใจนี่นก็คือแบบคือว่าอแหละคุ้นกันคือกันแหละเนาะจิบถูกได้กับบอพอใจเราหายทำได้กับยังเสียได้พี่นอนะ้อเนาะให้ให้หน่อยให้ไล่กับเข้าบัพอใจแต่นี่ไก่ที่กินเจาะไปเลยหลังจากเขาวันดวเพื่อนต่อฮอกสิมาฮาริยวน ล่านต่อเนาะพี่น้องวันนี้มีปีกไก่อย่างน้ำสวัสดีพี่น้องมีไกน้ำเนาอพี่น้องมีปีกอย่างน้ำ <c oughs> โอ้ยขอยังออี้ยบขบพี่น้องเลย

ยังมุงเนี่ยเส็ดอัอนไม่แนบพาบายดีพี่นออ้องเส็ดไม่แนบพานั่นเราบอกเออเราพาปิดเปิดทะเลเออใส่ปิดเปิดนี่ตรงใส่ที่มีคนนอนพี่น้องเลเอ้ยเนี่ยเนี่ยเห็นแบบนี้ได้พี่น้อง อุนู่นนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็ได้พันผู้พี่น้องมาอุ่นู่นนี่มันอยู่ผู้ใดเลยพี่น้องเอ้าเงินหาค่ำกับลำว่ากือมันอนี้เล็กๆหน่อยๆกัมุนไปมุนมาเนาะพี่น้องแบ่งปันกันกัผู้ใด,ดมาซื้อกับดูดูกับผู้ใดซื้อแบบแต่นั่นดอกพี่น้องไก่กับแถมให้อยู่แถมให้มาอุดนู่นไนเด้อพี่น้องอันแค่นซื้อหากระหายฮกจีดอก แถมไปเล็กๆนี่ยหน่อยได้แบ่งกันกินเนาะกระเถมแถมไม่ทุกคนเลยพี่น้องเอ้ยเเมบาได้ยากบาได้วาบาได้โตมาได้ย้งก็เอาไฮโลดซื้อหามันกีบสาวบาทกระเทมสี่หน่อยแถมซสี่ลายกระแถมพี่น้องเอ้ยซื้อหน่อยแถมหน่อยซสี่ลายแถมลายซื้อสาวใหม่แถมซิปใหม่ นางได้ยังมากเขาเรียกว่าลอกอฝังหงพี่หน้อยไปหาตีนไก่มาตำใส่อันนี้อาละกะเอาเศษร่อนหาพันหาพันวันนี้เขาหน่วยเออเข้าหน่วยนะเนี่ยหาพันจีพี่น่อยหน่วยสนิมันกำลังเพิ่มก็เลยบ,บว่เอาไม่ใช่ เอาเลยเอาเลยมีสามต้นไม่เอาเลยเอาแหละแผละนี get get ่เอ่อไม้เอาเอาไดเมาได้หอมเลย